อ่าสวัสดีครับพี่ก๊อฟครับ ผมขอรายงาน Weekly Report วันที่ ยี่สิบแปด ประจำวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ครับ ก็อ่าตอนนี้การเข้าห้องฝั่งพม่านะครับสำหรับเรื่องของการ partition ห้องน้ำของฝั่งพม่าเนี่ยเห็นอ้นกับพี่ก๊อฟแจ้งว่าสิ้นเดือนนี้เข้าแสดงว่าประมาณต้นต้นเดือนน่าจะได้ทำเรื่อง partition กั้นห้องน้ำให้เสร็จครับ ตัว greeting message line at ตัวนี้พี่ป๊อหามาได้แล้วครับ รอเพิ่มบัญชีเข้าไปแล้วก็รอส่งให้อ่าอ้นหน้างานซื้อแพ็กเกจ Line แอดครับ อันนี้สิ้นเดือนน่าจะได้เห็นครับ พี่ก็พี่ป๊อหาเลขที่บัญชีได้แล้วครับ เพิ่มเติมมา สาม อันครับ ก็เดี๋ยวทำเรื่องเงินให้พี่ ป๊อต่อไปครับสิ้นเดือนครับ ในส่วนซอฟต์แวร์ banking รอวันที่ ยี่สิบสาม คุยกับพี่ก๊อฟนะครับเรื่องของ report แต่ในส่วนก่อนหน้านั้นเมนูอื่นๆนอกนั้นเนี่ยสามารถใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์และ error เลยนิดเดียวครับ รอส่งพร้อมของพี่ก๊อฟที่ report จะต้องแก้ไขอะไรครับ ในส่วนกล่อง เอ็ม แซด เอช ดี แจ้งให้หมู ไปเอาแล้วครับ อันนี้ต้องขอโทษที่ช้าด้วยครับเอาไปเปลี่ยน เดี๋ยวจะเอาไปเปลี่ยนแล้วครับแต่ต้องรอหมูว่างนิดนึงครับ แต่กำชับหมูไว้แล้วครับ เพิ่มบัญชีโอก็เดี๋ยวรอสิ้นเดือนหรือวันที่ ยี่สิบสาม นี้คุยกันในชาในเรื่องของการแก้ไขครับ ว่าจะใช้บัญชีน้ำให้น้ำไปเปิดอะไรยังไง เพราะจริงๆของน้ำเนี่ยพร้อมเสร็จสรรพทุกบัญชีแล้วนะครับ แต่เห็นพี่เขาบอกว่าจะให้ไปเปิดที่กสิกรใกล้ตรงแถว ซี ดี ซี คริสตันด้วยก็แค่บัญชีเดียวอันนี้ไม่น่ามีปัญหา ถ้าพี่ก๊อฟสั่งมาเมื่อไหร่ก็ไปได้เลยครับ ในส่วนของเอกสารงาน เอ็ม พี วี ผมปรับแก้ไขทุกอย่างตามเงื่อนไขที่พี่ก๊อฟอยากได้ลงไปในรายงาน แล้วก็ forecast ทั้งปีให้ไปแล้วนะครับ เพิ่มยอดใบงาน เพิ่มยอด register และเป็นงานเป็นเฉลี่ยรายเดือนอะไรเงี้ย แล้วก็ในส่วน weekly กับ daily หรือ report ต่างๆที่ต้องส่งให้พี่ก๊อฟพิจารณาเนี่ยมียอดใบงานเรียบร้อยหมดแล้วครับ แล้วก็รวมถึงเรื่องของตัว report ปันผลด้วยครับ ก็มียอดใบงานด้วยครับพี่ก๊อฟจะได้ดูเพื่อเป็นเกณฑ์ในการปันผลให้ผมกับการดำเนินงานของเว็บ เอ็ม พี บี ครับ ระบบอินเทอร์เน็ตพม่าเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เพราะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งครับ ก็ฝ่ายไอทีก็จบการนำส่ง Weekly Report ครั้งที่ ยี่สิบแปด ประจำวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ